จะเป็นการประชุมครม.ที่มีการนำเสนอโครงการที่จะใช้งบกระตุ้นเศรษฐกิจ 157,000 ล้าน
อืม
เริ่มเสนอวันนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็น่าสนใจว่าจะมีโครงการอะไรบ้างเมื่อวานนี้คุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒน์เปิดเผยจะมีการเสนอโครงการเข้าไปล็อตแรก
ค่ะ
วันนี้ในที่ประชุมครม.
อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้ที่นายกไปดูโครงการน้ำบาดาลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อา
ที่บอกว่าจะมีการของงบตรงนี้เอามาผลักดันเฟสถัดไปเนี่ย
ค่ะ
เข้าวันนี้เลยหรือไม่ เพราะฉะนั้นติดตามดูฮะวันนี้การประชุมครม.
ค่ะ
ส่วนประเด็นการตรวจสอบปปช.รับแล้วนะครับ ที่คุณชาญชัยและคณะไปร้องปปช.ให้สอบกรณีที่รัฐบาลแล้วก็นักการเมืองที่เกี่ยวข้องมีการเปลี่ยนแปลงงบ
อา ค่ะ
เอาไปแจกเงินหมื่น ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 144 คงจำได้
เออที่แจกเฟสแรกค่ะ
เมื่อวานนี้ปปช.ประชุมแล้วมีมติรับเรื่องกล่าวหานายกแพทองธารและพวกเป็นร้อยคนฮะ ทำงบประมาณโดยมิชอบฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 144 แต่รับเป็น2สำนวนนะ
ค่ะ
สำนวนแรกเนี่ยผู้ถูกกล่าวหานายกแพทองธาร นายกเศรษฐาทวีสิน
อืม
คณะรัฐมนตรีคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 68 สส สวที่ลงมติเห็นชอบร่างงบประมาณรายจ่ายเมื่อปี 68 แล้วก็เจ้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ
ไปปรับลดหรือตัดงบที่ต้องส่งคืนเงินต้น ต้นเงินกู้ ดอกเบี้ยเงินกู้และรายจ่าย
อืม
แต่ไปตัดแล้วเอามาแจกเป็นเงินหมื่น
เออ
อันนี้ขัดรัฐธรรมนูญ ที่เขาไปยื่นที่ปปช.
ค่ะ
ปปช.รับแล้วอีกสำนวนหนึ่งนะก็จะมีสสพรรคเพื่อไทยบางคน มีผู้บริหารระดับสูงของสำนักงบประมาณ พฤติการก็ฝ่าฝืนมาตรา 144 แยกเป็น2สำนวนแต่สำนวนแรกเนี่ยเป็นร้อยคน
ค่ะ ค่ะ อืม
รวมไปถึงอดีตนายกเศรษฐาและนายกอุ๊งอิ๊งด้วย แล้วก็บรรดาคณะรัฐมนตรีแล้วก็สสสว
ค่ะ
ทีนี้ปปช.สอบยังไงรายงานระบุว่า คดีนี้กำหนดกรอบภายใน60วัน ถ้าผิดจริงเนี่ยสำนวนแรกต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญถ้าศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าผิดครม.ไปทั้งคณะ
ค่ะ
แล้วก็สสสวที่ผิดนะ
อืม
ผลด้วย อันนี้รายงานข่าวจากสำนักข่าวอิสราครับ
อืม ค่ะ
ปปช.รับสอบคดีจัดงบปี 68 แจกเงินหมื่น ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา
ค่ะ
144 กล่าวหาแพทองธารสสสว ยกคณะ
อืม
นี่รายงานสรุปของสำนักข่าวอิสรา
ค่ะ
เป็นเรื่องใหญ่เรื่องนี้ต้องตามต่อ
ค่ะ
แต่ความวุ่นวายในพรรครวมไทยสร้างชาติครับโอ้โหปรากฏเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นครั้งแรกฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยมีการเปิดเผย หนังสือ นะระบุว่าเป็นข้อเสนอการปรับคณะรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม
หนังสือนี่เรียนนายกแพทองธารชินวัตร
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ส่งมาด้วย นะปรากฏว่ามีรายมือชื่อสสพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ลงชื่อเอกสารมี3แผ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
แผ่นที่1เป็นเนื้อหาข้อเสนอ แผ่นที่2เป็นเนื้อหาข้อเสนอ
ค่ะ
แล้วมาแผ่นที่3ค่อยเป็นลายมือชื่อนี้
อืม
นะ เนื้อหาระบุว่ายังไง ไปดูที่เนื้อหาครับ
ค่ะ
เนื้อหานี่ระบุตั้งแต่สถานการณ์ปัจจุบันประเทศไทยกำลังเผชิญความท้าทายรอบด้าน ทั้งในด้านเศรษฐกิจความมั่นคงและสังคมปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศในภูมิภาคสงครามการค้าปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปัญหาการท่องเที่ยวความเปราะบางผู้ประกอบการปัญหาค่าครองชีพประชาชนคือพุ่งเป้าไปที่ปัญหาของประเทศก่อน
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็ระบุว่ารัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติขาดความรู้ความสามารถในการบริหารงานการผลักดันนโยบายต่างๆไม่ตอบสนองความคาดหวังของพี่น้องประชาชน แล้วก็ถัดมาก็เจาะจงลงไปอีกว่ามีประเด็นปัญหาด้านจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีจากพรรครวมไทยสร้างชาติ อยู่ในระหว่างการตรวจสอบกกต.ปปช.ตามที่ปรากฏเป็นข่าว
อืม
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าพฤติการอาจเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญ186และ184ด้วย แล้วก็รวมไปถึง การกระทำที่เข้าข่ายรัฐธรรมนูญ219ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง และมันอาจจะส่งผลกระทบ ต่อการดำรงตำแหน่ง แล้วทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจึงสรุปว่า คุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีควรได้พิจารณาอย่างรอบคอบแต่กลไกภายในของพรรคในปัจจุบันไม่สามารถผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม ในการสรรหาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยขับเคลื่อนแก้ปัญหาให้กับรัฐบาลในฐานะพรรคแกนนำ จึงส่งหนังสือถึงนายก มีสสพรรครวมไทยสร้างชาติตามรายชื่อแนบท้าย ได้มีความเห็นร่วมกันเสนอเปลี่ยนตัวผู้ดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีของพรรคทุกตำแหน่ง
อื้อฮือ
ทุกตำแหน่งด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็รายชื่อฮะ รายชื่อที่ปรากฏ 21 รายชื่อ
ค่ะ
เป็นสสบัญชีรายชื่อ 7 มีชื่อนายสุชาติชมกลิ่น นางพิชารัตน์เลาหะพงษ์ชนะนายธนกรวังบุญคงชนะนายเกรียงยศสุดลาภานายชัยวัฒน์ เป้าเปี่ยมทรัพย์นายเกชาศักดิ์สมบูรณ์นายอนุชานาคาสาย
ค่ะ
ที่เหลือเป็นสสเขต
อืม
อีก14คน
ค่ะ
นายสาตราศรีปานพิมสงขลานางสาวพิมพัฒนานครศรีธรรมราชนายวิชัยสุดสวัสดิ์สสชุมพรนายสันแซ่ตั้งชุมพรนายสุพลจุนใสชุมพรชุมพรในยกจังหวัดเลย
ค่ะ
นายวัชระยาวหสันนราธิวาสนายพิพิธรัตนรักษ์สุราษฎร์นายพันศักดิ์บุญแทนสุราษฎร์นายปรเมศจินาสุราษฎร์นายถนอมพงษ์หลีกภัยตรังนางสาวกุลวดี ราชบุรีนางทิวันรัตน์
อืม
เพชรบุรีจ่าสิบเอกอภิชาติแก้วโกศลเพชรบุรีจิราวุฒิสิงโตทองชลบุรี
ค่ะ
21 รายชื่อสสครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้น นายวิชัยสุดสวัสดิ์โพสต์เฟซบุ๊ก
โพสต์เลยนะคะบอกว่าผมในฐานะตัวแทนของสสทั้ง3เขตของจังหวัดชุมพรขอยืนยันว่าพวกเราไม่เคยได้ลงชื่อในหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้ปรับครม.ในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ปรากฏตามข่าวเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงปรากฏว่าไปดูชื่อของคุณวิชัยนี่อยู่อันดับที่5นะ
ครับ
วิชัยสุดสวัสดิ์ค่ะ
แล้วก็ในแฟนเพจพรรครวมไทยสร้างชาติฮะก็เอาที่คุณวิชัยโพสต์เนี่ยเอาไปขยายขีดเส้นใต้
ค่ะ
ไม่เป็นความจริงนายวิชัยเผยสสชุมพรทั้ง3เขตไม่ได้ลงชื่อในหนังสือถึงนายกดังกล่าว
ค่ะ
ทีนี้ถ้ากลับไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่มีการเผยแพร่ภาพออกมา
อืม
ก็มีสสชุมพรยกจังหวัดนะที่ไปนะ
ค่ะ
คุณพิมพ์ทาก็ไปแล้วก็มีชื่ออยู่ในนี้ทั้งหมดด้วย
ใช่
ทีนี้ต้องรอแต่ละคนว่าจะออกมาปฏิเสธหรือตอบรับอย่างไร
ค่ะ
เท่าที่ผมตรวจสอบล่าสุดบางคนที่มีชื่อ ยอมรับว่าลงชื่อจริง แต่อย่างคุณวิชัยเนี่ยแกบอกว่า ไม่เป็นความจริง
ไม่เคยลงชื่อ
ก็ต้องรอสสร่วมจังหวัดแกน่ะ
ชุมพร
ชุมพรอีก2คนน่ะว่ายังไง
ค่ะ เออ
เป็นเหมือนที่คุณวิชัยบอกว่าทั้งจังหวัดเนี่ยให้แกเป็นตัวแทนบอกว่าไม่ได้ลงจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
เพราะว่านี่อยู่ในวงนี้ด้วยนะ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยแล้วจากการเสนอให้ปรับครม.แต่เสนอโดยไม่ใช่หัวหน้าพรรคเสนอให้เปลี่ยน
อืม
นะ ทีนี้นายกรับไปแล้วจะยังไง นะต้องมาตรวจสอบชื่อข้อเท็จจริงก่อนไหมว่าใครเป็นยังไงแล้วตัวหัวหน้าพรรคเองเสนอให้เปลี่ยนด้วยหรือเปล่าทีนี้
เออ
ตัวหัวหน้าพรรคเสนอให้เปลี่ยนสสที่เป็นรัฐมนตรีบางคนในนี้ด้วยหรือเปล่าทีนี้
ค่ะ
โอ้โหถึงบอกว่า
วุ่นวาย
อ่อนอัว เอานิยามคำว่าอ่อนอัวหน่อยดิ
อนอัวนี่คือมันวุ่นวายมันตลบอบอวนมันฝุ่นเยอะไปหมดอนอัว
พรรค
<chuckles>
ภูมิใจไทยที่มีกระแสข่าวก่อนใครเพื่อนนะจะปรับอย่างนี้ปรับอย่างนี้ล่าสุดคุณอนุทินบอกตอนนี้มันไม่ใช่เวลาโฟกัสเรื่องการปรับครม.แต่ต้องดูแลปัญหาใหญ่ตอนนี้ปกป้องอธิปไตยผลกระทบที่มีต่อประชาชน
ค่ะ ค่ะ
แล้วยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการนำเสนอเรื่องการปรับครม.หารือกับพรรคร่วมกับนายกยังไม่มี
อืม ค่ะ
อันนี้ในส่วนของภูมิใจไทย
ค่ะ
แล้วคุณอนุทินเนี่ยที่เป็นคนออกมาสวนฮุนเซนนะ
อืม
ไม่มีรัฐมนตรีคนไหนสักคนในรัฐบาลไทยออกมาสวนฮุนเซน
ค่ะ
ฮุนเซนที่บอกว่าวันนี้กองทัพไทย ปิดด่านตรวจคนเข้าเมืองปอยเปตฝ่ายเดียวก่อนกำหนด
อา
ต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่สำหรับการกระทำนี้
ค่ะ
อนุทินบอกแล้วอธิปไตยของไทยใครรับผิดชอบถ้าเราต้องรักษาดูแลรับผิดชอบอธิปไตยของประเทศของเราแล้วอะไรที่เป็นของเราเราก็รับผิดชอบอยู่แล้ว
อืม
พูดลอยๆ แล้วเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
นายกไปฝั่งเมืองกาญนายกไปช่องบทอุบล นะเนี่ยก็ไปด้วยฮอของกรมป้องกันบรรเทา
คุณอนุทินไปค่ะ
แล้วไปเรื่องอะไรฮะ คุณอนุทินชาญวีรกูลก็มท.1 ไปติดตามการดูแลความปลอดภัยการเตรียมความพร้อมจังหวัดชายแดน
เออ ค่ะ
เนี่ย ซักซ้อมเด็กนักเรียนในโรงเรียนตามแนวชายแดน
ค่ะ
ว่าจะเกิดเหตุเมื่อไหร่ต้องทันทันทีรู้ทันทีไปตรงไหน
โอ้ตอนซ้อมนี่ฝนตกด้วยค่ะ
อันนี้มท.1นะไม่ใช่คุณครูชายแดนนะ
ค่ะ
ที่ยืนอยู่นี่
โอ้เด็กอนุบาลค่ะ
แล้วเด็กต้องรู้หมดฮะ
เด็กๆอืม
เนี่ย เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ฮะ
ค่ะ
ที่ บางคนยังไม่เคยเจอ
อืมค่ะ
นะต้องพร้อมเอาไว้ก่อน
ต้องเตรียมพร้อมเสมอนะคะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ